สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Blue Lock หรือขังดวลแข้ง Season หนึ่งตอนที่สิบเอ็ดค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะก็ เอ่อด้วยสปิริตอันแรงกล้าของทีม Z นะ passion ของทีม Z ก็ ทำเราซึ้งไปเลย <laughs> คือแบบโหมันแบบสู้กันแบบหืดขึ้นคอจริงอ่ะเออ แบบไม่ซึ้งก็บ้าแล้ว <laughs> แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะสกอร์เสมอกันอยู่เนาะสี่ต่อสี่นะสำหรับทีม Z กับทีม V ซึ่งทางฝั่งทีม V เองนางี้เนี่ยเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นมาเหมือนกันด้วยด้วยสปิริตด้วย passion ของทีม Z ที่แบบมันไปปลุก อะไรบางอย่างสัญชาตญาณในตัวของนางี้เหมือนกันเนาะให้แบบเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาแบบไม่ได้มีสัตว์ประหลาดไม่ได้มีตาแบบเหมือนสัตว์ประหลาดเลยแต่เหมือน พอหลังจากตอนนั้นคือแบบตาเขาก็เป็นแบบสัตว์ประหลาดแล้วเนาะเหมือนแบบไอ้ความแบบ อีโก้ความ passion ที่แบบ เออที่แบบจะทำทุกวิถีทางเพื่อชนะเพื่อยิงประตูอะไรอย่างเงี้ยออกมาเนาะไม่ใช่แค่แบบรอบอลจากนางงี้อย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่นางงี้ <laughs> รอบอลจากเลโอ รอบอลจากตัวเองทำไมล่ะ <laughs> ก็ผลการแข่งขันไม่รู้จะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็ทีมแซดเหลือสิบคนเนาะเพราะว่าเอ่อครูองค์ก็ เสียสละตัวเอง <laughs> ออกนอกสนามไปแล้วคือจริงอยู่ว่าวิธีที่ครูองค์ใช้สกัดนางงี้มันก็ไม่โอเคนั่นแหละแต่ว่าก็นะคือเขาก็เหมือนแบบ เออ ยังไงคือมันก็ไม่ใช่ฟุตบอลอาชีพมันก็ไม่ใช่การแข่งขันแบบอาชีพระดับอาชีพ แล้วเขาก็รู้สึกว่าโอเคแบบเขาอยากจะทำทุกวิถีทางเพื่อแบบขัดขวางการทำประตูของนางงี้อย่างเงี้ย อืมเขาก็เหมือนยอม เออยอมใช้วิธียังไงก็ได้เออ นั่นแหละ อืมก็ต้องมาดู ผลการแข่งขันในตอนนี้กันต้องผลแล้วมากี่ตอนแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
あといってん。
อิซากิได้เวลาแล้วไหม โอ้โห โอ้ มีกลิ่นทุกคนว่ะ ช่วยกันช่วยกันสี่คน โอเค อืม หลบหลบหลบไปโอ้โห
お前はいつもいいところにいやがる。
เพราะเขามองเห็น เป็นผู้มองเห็นอนาคต <laughs>
中央に切り返した。俺いける。フィールドは俺が支配する。絶対に。あの時俺の体が動いたのはじゃない。あのまま何もしないで勝つことより大事なものが目の前にある気がしたからだ。
เพราะก็ต้องพึงระลึกไว้ว่าไอ้สามประตูที่เองได้เนี่ย
見えるか、
เตรียมกันมา
あの頃の俺。あの時お今ここにあるぞ。
ก็คือบอกแล้วไงว่าเนี่ยไปคือคนพวกเนี้ย ทำให้เห็นแล้วไง
国神でぶっ壊す。ここさえ突破すれば。
โอ้ยมาจากไหนอีกเนี่ย
俺の読みを超えるスピード。よっしゃ、国神に当たってんぞ。外に出たら終わる。
ใครใครมาใครมาใครมาว้า
ライチ、あいつ体力どんだけ。
ก็เดี๋ยวสิ ก็มันโดนสกัดอ่ะ โอ้โห
来い、俺にだってヘンタリング警戒しろ。歌ってんだ。のルート、敵にまいはそこを止めに入るから、そのファーサイド。
ไม่มันเห็นขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย คือไม่ใช่แค่มองแบบมุมมุม Eagle Eye อย่างเดียวแต่มันเห็นอนาคตด้วยไป
俺を感じろ。
เห็นแล้วเห็นยัง
信じるよ。
เห็นแล้วเพราะมีสัตว์ประหลาดเหมือนกัน
かけ。最高だマジだ。いける。俺は、俺たちは。
ฮี ไม่มาเหมือนบาโลเลยวะ
やっぱ君
อย่าอย่าตามมาติ
ゴールの匂いが消えた。なんでいいんだよ。君の位置は
สัตว์ประหลาดตื่นแล้วจ้า
存在だね。
ตื่นแบบเต็มที่ด้วย
ボールの落下地点には一瞬俺が先に着く。俺つまり勝負はこのトラップで決まる。
อี
継続したら前に回り込まれてブロックされる。
ทำแบบเดียวกันใช้เท้าหยุด
スピードのままシュートを打て超絶トラップするしか。
จะทำได้ไหม
俺にゴールのイメージが湧かない。
โอ
フィールドの未来にたどり着いたのに。君は俺に勝てないよ。嫌だ。
้ ต้องยิงเอง
俺は。
เออ
追い出せ、お前のゴールを。
อุ๊ย
無駄が多いよ。俺の思考を止めていたのはトラップと
เออ หาวิธียิงอีก
フィールドの未来にいる俺を凡人にしてしまう。それじゃダメなんだ。スピードもパワーもテクニックもない俺が bluelock にの最後のピースは
ยิงโอ้โห
ダイレクト。
โอ้โห
これが俺のゴールの方程式。
แค่ยิงก็จบละ เพราะที่ผ่านมาไม่คิดเรื่องการยิง
これが潔裕次郎覚醒の瞬間だ。
ก็เพลงมันจัง <laughs> นี่เพิ่งไตเติ้ลเลยเนี่ย เพิ่งโอพีเหรอ โอ้โห
俺が負けた。
การพ่ายแพ้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งของการเติบโตเหมือนกันนะ
まだ時間ある。
แต่ก็นั่นแหละเวลายังไม่หมด
バトン。
โอ้ตายยังไม่หมดพอดี
試合終了。
ฮ่า
ねえレオ、本気で戦ってこんな気持ちなんだ。
มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปใช่ไหม มันก็มีแต่จะยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ ยิ่งอยากสู้อยากพยายามมากขึ้นไปอีก
マジで勝ち目か。おい行こう。何やってんだ。
แล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมใหม่ๆด้วย
いいだろ、勝ったんだし。もう勝手に許す。
ก็ให้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลไปสิ
許してねえし。
ก็ก็นั่นก็เธอไง
でもま勝てなかったのも事実だし。
อืม
だからほら。
มันก็ต้องยอมรับในข้อนั้น <laughs> ไม่เรียกหมาม้า เรียกคนว้า
のことは一生嫌いだ。
โอเค
けど裏切った件はこれでしまいだ。クソゲス野郎。
ดูชิบเป่งเลย
ほら、一緒に上がろうぜ。
<laughs>
だいご号棟全試合終了。ただいまより一次セグループリーグ総当たりの最終結果はいちチー
อืม
ム ゼットじゅういち名、そして脱落する下位さんチームの最
โอ้นิโก
bluelock だいご号棟一次セレクション突破とする。
นิโกะได้ตั้งสี่ลูกแน่
またつまみ食いしたろなるはや。お前らも遊んでないで。そうだろ。お前も食ってんじゃねえか。誰か飲み物。
おい、行こうぜバチラ。
แต่แบบนี้มันจะมีการเปลี่ยนห้องอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่ามันก็มีเศษสามคน
これぐらいでいいかな。
そうだ、
ตึกอื่นก็เป็นแบบเหมือนกันหรือเปล่า
最後のパスサンキューなバチラ。お前がいなきゃ。
すごかったのは俺じゃない。
え、
คนที่ยิงสิ
わかるよ俺。なんか掴んだんでしょ。
に初めてちゃんと気づけた気がする。空間認識。シュートの前にトラップすると先読みで得たアドバンテージがゼロになるって。
อืมในเมื่อตั้งใจมาถึงตรงนั้นเพื่อยิงอยู่แล้ว
自分のゴールを思い返してみて分かった。俺はゴールを決めてきたってことを、これまで感覚でやってたことを自分で理
ไฟลุก
ここからストライカーとしての潔与一が始まる気がする。いや、ごめん、ちょっと言い切りすぎたかも。
いい顔するね、エゴイ。これからもワクワクさせてよ、エゴイスト潔与一。
おう。
โอ้ยอย่า
おお、
ทีมที่แพ้
俺の夢が。
ทีมทีมนั้นก็มีโอคาวะด้วยใช่ป่ะเพราะนิโกะนิโกะเข้ารอบ
そうだった。全部終わりなんだ。
勝ち上がりおめで。
久しぶりです。ニコ。僕も生き残りました。
เออโอเค
おめでとう。あの試合、君のゴールでま自分を抑えてパスを出すのはやめて、自分でゴールを狙うスタイルに。僕はまだ Blue Lock にいる。次は負けない。君を潰すのは僕です。
ดูแบบดูบึกกว่าเดิมป่าวะ
俺がここにいるのも、あの瞬間、あの試合に。いつでも来いよ。次も俺が勝つ。
人気出てきたね、潔。
俺のゴールが誰かの夢を終わらせて、誰かが戦うエネルギー。もっと。お待たせ。飲み物も。
หมดแรงเออ
その夜俺たちは初めて眠った。
これからお前らにはフィジカル強なお、この期間中は一切ボールを使用してはならない。
โอ้ยจะรีบไปไหนล่ะ
どのくらいの期間やるんすか？
そうだよ、教えといてくれよ。
で勝ち上がったぐらいで生きってんじゃねえ。俺がいいって言うまでだ。
なんか近未来って感じだな。
โอ้โห
上位の党の奴らは一時行っている。
โอ้โห
それが終わるまで待ってろ。ガリヒョロもやしともに体力作りさせてやるんだから、ありがたく思えタコ。
บางบางคนก็ไม่ไม่ผอมแห้งนะหลายคนก็บึกอยู่
自覚しろ。
โอ้ยอ้วกแตกไปแล้วจิกีนี้จะเจ็บเข่าไหมเนี่ยวิ่งเยอะเกินร้อนร้อนร้อนเฮ้ยใครกางเกงหลุดนะ
ただいまをもちまして、一クリアしたものは
終わった。
นึกว่าสควิดเกม
やっとだ。各党ください。
破壊してた。同感だ。いい生活してやがる上の奴らのチームを奪い。
ランキング上位がなんぼなもんじゃい。
やっとボールに触れる。
<laughs>
絶対勝つ。行くぞお前ら。ここから先の敵やつら。でも全然ビビってない。むしろ試したい。
มันเป็นไฟเขียววะเนี่ย
全員ぶっ潰してやる。
นี่คือตึกอื่นเหรอเออ
あれが他のとなんかヘトヘトじゃね？チーム W？あっちはチーム X。なんだこれ。
ฮะ
にゃーや。
ทุกตึกคือตึกห้าหรือเปล่า
フィジカル強化トレーニングを疲れ、察しのいい人間は気づいている。いちにさんよん号棟から来た人間はいない。つうか、ブルーロ
เออ คือเราก็ว่าแม่งแบบ เรายังคิดว่าแบบเฮ้ยมันจัดอันดับย้อนหลังกันหรือเปล่าวะ
お前らは全員自分たちが最底辺一次セレクションを戦ってたんだよ。
เพราะเราก็ว่าถ้าแบบโอ้โหระดับแบบดูทีม B อย่างเงี้ย
全てはお前らのクソぬるい自信をぶち壊し、
แล้วแบบโอ้โหไอ้พวกทีม
精
B C D ไม่งจะขนาดไหนวะ
神を育てるために俺が仕組んだからくりだ。その発言がぬるいって言ってんだよ。
คือมันก็เหมือนเป็นแบบเทคนิค
いいか。
ทางจิตวิทยา
現在世界最高のストライカーと称される彼はフランスのスラム街で育ったで、彼にとって自分の運命を変える術はボール一つだけだった。世界にはそんな境遇で育ったストライカーがいくらに対するハングリーは計り知れない。サッカーで負けても生きていける。到底たどり着くことのできないゴールへの上。お前らは自分より上の人間をぶっ壊したいと思って来たんだろう。そのハングリーが世界を変えるエゴに
ตาเฟี้ยวอะไรเนอร์ แล้วคลิปเออคลิปที่เปิดให้ดูนั้นอะไรเอ
早く
ไอ อะ
試したい。
ที่เป็นคลิปแบบใช้ชีวิตหรูหรา
セレクションを始める。一次セレクションはゼロからいちを立ち上げる
นี่เป็นหนึ่งเป็นสอง
戦いだった。ここからは最新鋭のトレーニングフィールドで戦いだ。二次セレクションはいつつのステージからなり、ステージへと進むことができる。そして二次セレクションを突破した者はトッププレイヤーとの強化合宿に参加してもらう。
นี่มึงเป็นใครเนี่ยทำไมได้เลือกสรรอะไรเองเยอะเหลือเกิน
説明は以上だ。
準備ができた者から一人でそのゲートを進め。
ใช้ใช้แบบ แบล็กเมย์สมาคมฟุตบอล
当然だが、一次より二次セレクションの難易度はれて、たまたま生き残ってるやつは覚悟しろ。二次セレクション
เพราะยังไงซัก จุดประสงค์ของ Blue Lock เขาก็ต้องการผู้เหลือรอดคนเดียวอยู่แล้ว
健闘を祈る。ここからは一人の戦い。様子を伺ってる。
อู้
めっちゃ綺麗なキック。今度は低軌道の。
โอ้
マジかよ。なんだこいつ。開けろ。準備運動は終わりだ。
เตะสองลูกเลย
いとし
ลิง
リン。
ベストイレブンの？
いや、
เออ เปลี่ยนสีผม
それは愛しさえだろ。
だったら何？
น้องเหรอ
まだうようよいんのかよ。
思い出せよ。俺らだって同じだろ。
確かに俺のあの顔面ブロックはヤバか。
俺のシュートの方がヤバかったぞ。
いやいや、
อย่าเพิ่งขิงกันค่ะ
俺のドリブルの方がなきゃ負けてただろ。ああ、俺が中盤で守ってやったからだっつうの。俺もレッドカードで止めた。
ก็ไปพิสูจน์กันเลยดีกว่า อันนี้ไม่น่าใช่
俺は違うだろ。活躍した。
เออกากาบารุนี่ก็แบบเยอะนะ
俺のスーパーセーブ忘れんな。俺のゴールが。俺たちはヤバい。bluelock の下で会おうぜ。ここまで来れたのはお前らだからだ。
เหมือนจะแยกกันแล้ว
俺一人で進まなきゃいけない。
เอ้ยโอเค ตอนนี้มันก็แข่งเดียวนั่นแหละ แต่มันแบบ เหมือนจะไม่ได้เจอกันแล้วอะ
今までみたいな正体のわからない高ぶりじゃない。ここまで戦う高揚感。きっとこれが自信ってやつだ。bluelock で俺はもっと強くなる。bluelock アディショナルタイム。
だけど次はじゃんけんで決める？
はいはい。
อืม
次
ทำไมต้องเป่ายิงฉุบ
俺
俺俺だ。
นั่นสิ
ああ、こういうところのエゴさんも評価されるかもしれないのにロックオフだ。
แล้วก็เข้าไปเลยเต้
じゃあもう全員でやるよ。
สุดท้ายก็เป่ายิงฉุบ
あ、勝った。じゃあ一番で。
เอาก็เป่ายิงฉุบแล้วไง
はい、次の人決めるよ。
ก็ตัวเองปล่อยฉุบแพ้เองอะใครจะคนสุดท้าย <laughs> ว่าแล้วก็ในที่สุดอิซางิก็แสดงให้เห็นแล้วเนาะคือคือเหมือนเป็นคิดสมการของตัวเองได้แล้วเนาะว่าแบบพอเขาแบบแบบต่อจิ๊กซอว์ปั๊บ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 คือชิ้นสุดท้ายคือมันก็ต้องยิงอะ <laughs> ถ้าไม่ยิงมันก็ไม่ได้ลูกอะค่ะคือแบบมองเห็นขนาดนั้นแล้วก็ต้องแบบส่งลูกไปทางไหนส่งลูกให้ใครขนาดนั้นแล้วคือแบบอย่างอันเนี้ยเขาก็คิดไว้อยู่แล้วว่าแบบเออมันจะต้องมาที่เขาในจังหวะสุดท้ายเนาะแต่พอแบบพอนางงี้โผล่มามันเลยเหมือนแบบลวนอ่ะเออแต่เขาก็แบบคิดได้แล้วเฮ้ยมันต้องยิงสิวะเออยิงตรงไปเลยอืมก็สรุปทีม Z ก็ชนะเนาะก็เข้ารอบไปแล้วก็ที่เหลือก็มาอย่างละคนนิโกะนี่ก็แบบเออแอบเซอร์ไพรส์อยู่นะคือแบบเออเข้าใจแหละว่าแบบเอออิซางิทำให้เขาเปลี่ยนไปยิงเองมากขึ้นเนอะแต่ก็ยิงได้ตั้งสี่ลูกนะเออก็เยอะอยู่บาโลว่าคนสุดท้ายเมื่อกี้บาโลสิบลูกอีกคนไม่รู้ใครอ่ะ <laughs> เป็นหนึ่งในพี่น้องวานิมะหรือเปล่าเออไม่ไม่รู้ไม่ทันเห็นแล้วก็เรื่องตึกเนี่ยเป็นอย่างที่เราคิดเลยอ่ะคือมันก็ไม่เชิงว่าเป็นอย่างที่เราคิดแต่คือมันไม่รู้ว่าเราเคยพูดไปหรือยังแต่คือมันคือเราอะเคยคิดว่าคือพอยิ่งตอนเราเห็นทีม V อะยิ่งเห็นในสามคนเนี่ยคือเรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบเอโกะเขาจัดอันดับแบบย้อนหลังหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแบบจริงๆแล้วตึกห้าอาจจะเป็นตึกแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาแบบเหมือนเป็นในไอ้บรรดาในทีมในตึกห้าเป็นคนที่เขาเห็นศักยภาพที่สุดเขาก็เลยแบบเอามาอยู่ตึกสุดท้ายแล้วบิ้วว่าแบบอยู่อันดับล่างสุดเพื่อจะแบบบิ้วให้มากขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะพอเรามองย้อนกลับไปถึงวันแรกไอ้ที่ทุกคนมายืนรวมกันในห้องประชุมคือเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายคนมากที่ดูเป็นแค่ตัวกิ๊กกี้อยู่ตัวประกอบอะแต่แบบ แต่แบบตัวโหดๆที่มาอยู่ในทีมในตึกห้าก็หลายคนอยู่นะ เราก็เลยรู้สึกแบบงั้นจะบอกว่าคนที่อันดับสูงๆนี่เป็นพวกตัวกิ๊กส่วนใหญ่เป็นพวกตัวกิ๊กกี้อยู่เหรอมันก็มันก็ดูแปลกๆไงเออเราก็เลยแบบคิดว่าเออแบบเขาใช้วิธีแบบจิตวิทยาแบบจัดอันดับแบบสลับกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันดับสูงจริงๆจริงๆตึกห้านี่คืออันดับสูงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ แต่ปรากฏว่าเออทุกคือทุกตึกคือตึกห้าอืม มันอาจจะดูเหมือนการหลอกลวงแต่ถ้าเรานึกถึงผลลัพธ์อ่ะมันก็เข้าใจได้มันก็มันก็เป็นวิธีที่ดีมันคือแบบเพราะมันคือการบิวอ่ะมันคือการบิวให้ทุกคนต้องสู้ให้ทุกคนคิดว่าเอ้ยเราอยู่อันดับล่างเราต้องแบบ ฮึดสู้อ่ะเออมันเป็นเรื่องของจิตวิทยามันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอืมแล้วก็แบบเออไม่รู้ทำไมคือทุกทีมแซดจะเข้ามาทุกคนแต่คือตอนนี้มันก็ต้องแข่งเดี่ยวคือคือเข้าใจแหละคือเข้าใจว่าแข่งเดี่ยวแต่ว่าคือมันเหมือนกับว่ายังไงอ่ะมันเหมือนกับว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนทุกคนจะไม่เจอกันแล้ว <laughs> ทั้งที่เออทุกคนก็ยังอยู่ใน Blue Lock อะไรเงี้ยอืม ก็เลยแบบ เออเหมือนแอบแบบเศร้าๆนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าโอเคต้องไป คือในความรู้สึกเราแค่รู้สึกว่าโอเคทุกคนยังได้เจอกันแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาแข่งกันเองเงี้ย คืออย่างน้อยถ้ายังได้เจอกันอยู่ <laughs> อย่างนี้นะ แต่ถ้าแบบไม่ได้เจอกันอีกแล้วมันก็แบบก็แอบเศร้านิดนึงอย่างงี้ ก็ตอนนี้ก็การคัดเลือกครั้งที่สองก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะก็ต้องรอดูต่อตอนหน้าว่า แต่ละด่านเนี่ยจะเจออะไรบ้างอิซางิจะต้องแบบ สู้กับใครอีกอะ <laughs> หรือจะต้องแบบ มี mission อะไรอีกบ้างนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเลยแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย